หมดวันนี้ไป วันคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ กว่าเราจะได้เจอได้พบกันใหม่ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่งก็ต้องจาก เธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก ในเวลาที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน ดวงตะวันจะลาลับไป ก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอด ก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไป กลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงัน ให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมีต่อกัน หากขอได้จริง อยากขอเวลา อยู่ตรงนี้ให้เป็นเหมือนเก่า แต่เราก็รู้ดีว่าทำไม่ได้ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่งก็ต้องจาก เธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก ในเวลาที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน ดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอด ก่อนเสียงทั้งลมได้พา พัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมีต่อกัน วันและคืนจะเวียนหมุนไป แต่ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้และจะคิดถึงเธอเสมอ ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไปฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมีต่อกัน ตลอดไป
สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคน วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนที่จบการศึกษาในวันนี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทุกคนได้ใช้ความมุ่งมั่น อุตสาหะ และพยายามฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย จนมาถึงจุดหมายที่สำคัญของชีวิตนะครับ การสำเร็จการศึกษาในวันนี้ไม่ใช่แค่เพียงจุดสิ้นสุดของการเรียนในระดับนี้แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ที่กว้างไกลยิ่งขึ้น ขอให้ทุกคนใช้ความรู้ประสบการณ์แล้วก็คุณค่าที่ได้จากที่นี่โรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล เป็นแสงนำทางสู่อนาคตที่สดใส ก้าวต่อไปอย่างมั่นใจ และใช้ศักยภาพของตนเองให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเอง ครอบครัวและสังคม ขอแสดงความยินดีจากใจจริง ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกเส้นทางที่เลือกเดินและขอให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และความสำเร็จในทุกๆด้าน ขอแสดงความยินดีอย่างสุดซึ้ง ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ คุณครูพิษณุนะครับ หรือว่าคุณครูอ่านของนักเรียนทุกคนนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะอวยพรให้นักเรียนทุกคนนะครับ ที่จบนะครับ ก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเจอกันที่ไหนก็อย่าลืมทักทายกันนะครับ บ๊ายบาย
ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นม สาม และม หก นะคะ ที่จบการศึกษาปีนี้ค่ะ
อ่าเด็กหญิงเด็กนางสาวธนพรล้อมผลมหกทับหนึ่งยินดีด้วยจ้า นายธนกิจพิแดนยินดีด้วยนะ นาย เพิ่มพูนปทุมศิลป์ ขอแสดงความยินดีด้วย
ยินดีทุกคนนะคะ
เออ ยินดี
อืมสวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามเนาะ ครูก็ครูคิมประจำชั้นนั่นเองเนาะก็ สวัสดี เปรี้ยวจีล่า เบนซ์เปรมแล้วก็ ออมนะครับเนาะวันนี้เป็นถ้านักเรียนเห็นคลิปนี้ก็คงเป็นวันที่นักเรียนประสบผลสำเร็จวันหนึ่งก็คือวันที่นักเรียนจะจบการศึกษานั่นเองเนาะ ครูก็ขออวยพร ให้นักเรียนนะครับเป็นคนดี ของพ่อแม่เป็นคนเก่งของพ่อแม่แล้วก็ เป็นคนที่น่ารักของสังคมนะครับเนาะ ก็ ถ้านักเรียนจบไปคิดถึงครูนะครับก็กลับมาหาครูได้เนาะถ้าครูมีเวลาว่างหรือแวะเวียนผ่านไปทางบ้านครูก็จะแวะ ไปหานะครับ นะโชคดีนะครับนักเรียนทุกคนโชคดีครับ
สวัสดีจ้าครูครูแนนครูประจำชั้นมมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามสำหรับ นักเรียนทั้งห้าคนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามครูก็ขออวยพรให้นักเรียนมีความสุขกับการใช้ชีวิตนอกรั้วโรงเรียนเป็นคนดีของพ่อกับแม่ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิมพกาเอี่ยมละออ ครูประจำชั้น มัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ นักเรียนออทิสติก ดิฉันขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ทุกคนที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมครูบอลนะครับ
ครับผมครูโอชายครับ
ครูบอลก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นม หก ที่จบปีการศึกษานี้นะครับ แล้วก็ขอให้ไปอยู่ที่บ้าน ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านและเป็นเด็กดีนะครับ
ครับเช่นเดียวกันครับผมครูโอนะครับก็ขอแสดงความยินดีครับกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและมัธยมศึกษาปีที่หกซึ่งปีนี้นะครับผมกับครูบอลก็เป็นครูที่ปรึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับห้าบกพร่องทางการได้ยินนะครับก็ขออวยพรให้นักเรียนประสบความสำเร็จนะครับนักเรียนคนไหนที่จะไปศึกษาต่อนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในที่ตั้งใจเข้าไว้หรือจะไปประกอบอาชีพนะครับก็ขอให้นะครับดูอาชีพที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับและขอให้ประสบความสำเร็จครับปีนี้นะครับก็แอบ นะแอบเสียใจเล็กๆนะครับนะแล้วก็แอบดีใจเหมือนกันว่าเด็กที่จบแล้วก็จะมีอนาคตที่เจริญรุ่งเรืองต่อไปในหน้าที่การงานหรือการเรียนนะครับก็อวยพรให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับนักเรียน ครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จะจบการศึกษาในปีนี้ จงมุ่งมั่น ตั้งใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ขอให้ทุกคนโชคดี
สวัสดีค่ะครูเอื้อค่ะ ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ด้วยนะคะสำหรับนักเรียนที่จะไปเรียนต่อก็ขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนนะคะสำหรับนักเรียนที่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็ขอให้นักเรียนดูแลช่วยเหลือตนเองได้ แล้วก็ดูแลช่วยเหลือผู้ปกครองได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลในไว้ให้ดี ไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ